ขออนุญาตค่ะ
อืม
พี่หยุดพูด 280,000แม่ยกให้
โอ้ไม่เป็นไร
แม่ยกให้พี่หยุดพูดแค่นั้นพอพี่ยิ่งพูดพี่ยิ่งแย่ด้วยความเคารพนะคะ
ไม่
ครับครับเดี๋ยวผมเอาขวด M150 หลบกันนะ
พี่ยิ่งพูดพี่ยิ่งแย่แม่ยกหนี้ให้หมดเลยพี่หยุดแค่พี่หยุดถ้าพี่พูดต่ออีกคำเดียวแม่เอาหนี้เหมือนเดิม
ผมไม่ต้องการให้แม่มายกหนี้ให้ผม เพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้เงินแม่ ผมมีเจตนามาตั้งแต่แรกว่าผมจะให้เงินแม่แต่ผมเนี่ยมันผิดพลาด
กำลังเป็นประเด็นร้อนปรอทแตกเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม เมื่อทางด้านของแม่ปูนาอยู่ดีๆก็กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งค่ะ จากเจ้าหนี้ที่เคยทวงเงินจั๊กกะบุ๋มมาวันนี้กลายมาเป็นลูกหนี้ติดหนี้กว่า 400,000 แต่ไม่ยอมคืน จนวันนี้ทางเจ้าหนี้ต้องมาออกรายการโหนกระแสเพื่อเจรจาขอเงินคืน เพราะรอมาเกือบปีแล้วยังไม่ได้เงินคืนสักบาทติดต่อก็ไม่ได้ ซึ่งคุณนาผู้ที่เดือดร้อนได้มาออกโหนกระแสเล่าเรื่องราวที่แม่ปูนาติดหนี้เอาไว้ว่า แม่ปูนาเขาอ้างว่าเขารู้จักพี่หนุ่มกรรชัย คุยกันวันที่ 28 มิถุนายน จนถึงวันนี้เขาหายตัวไป และติดต่อมาวันที่ 13 กรกฎาคม ติดต่อมาไม่ได้เคลียร์ยอด แต่ติดต่อมาเพื่อจะเอาสินค้า เราก็พยายามติดต่อเขาทุกช่องทาง เขาไม่รับสายเราเลย เราแบกภาระทุกอย่างที่ต้องไปเคลียร์อ้างว่าโดนมิจฉาชีพดึงเงินไป 1 ล้าน และ SMS เด้งมาบอกเงินเหลือ 0 บาท และกำลังจะไปธนาคาร เราตามทวงเงินเขาถึงวันที่ 9 กรกฎาคม เราก็ท้อไม่ทวงอีก แค่หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะติดต่อเรากลับมา โอนเงินคืนเราบ้าง เพราะเราไม่ได้บล็อกไลน์เขา แต่เขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย ขณะที่แม่ปูนาก็เผยว่ายอดที่ค้างก็จะทยอยเคลียร์ และก็ได้ยอดมา 12 กรกฎาคม 80,000 ทักหาทางด้านของคุณนาไปวันที่ 13 ก็พยายามโทรหาเขา โทรติดแต่ไม่รับ ทักไลน์มีคนอ่านแต่ไม่ตอบ และเขาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูน และเราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ทักหาไปในไลน์ เพราะเขาไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยเรายืนยันว่าเราต้องการเคลียร์ยอด และเราไม่โอนไปเพราะเราติดต่อเขาไม่ได้ เราก็มีบัญชีเขาอยู่ เขาติดต่อมาวันที่ 7 กรกฎาคม บอกนักข่าวติดต่อมาขอข้อมูล และให้เราคืนเงิน 50,000 ก่อน แต่เขาเองไม่ยอมแสดงตัว เราก็เลยคิดว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ นอกจากนี้แม่ปูนายังบอกด้วยค่ะว่าตอนนั้นไปขายในรายการครัวคุณต๋อยที่หาดใหญ่เลยขอทางคุณนาเนี่ยให้คุณนาเนี่ยส่งสินค้ามาให้เราอีก 450,000 บาท ถ้าไม่ส่งมาจะโดนทางครัวคุณต๋อยปรับเท่ายอดหนี้เลย ก็หักลบกลบหนี้กันไปเลย ด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องว่าป้าไปทำแบบนั้นกับเขาได้ยังไง ป้าติดหนี้เขาอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะป้าเดี๋ยวป้าเคลียร์ตรงนี้ผมก่อน
เงิน
คือติดหนี้เขาเนี่ยทำไมถึงจะไปบังคับให้เขาส่งของให้อีกล็อตต่อไปอีกทั้งๆที่เขาบอกว่าก็ต้องไม่มีทุนแล้วไม่มีเงินแล้วตอนนี้เห็นใจหน่อย ทำไมป้าถึงไปทำอย่างนั้นนะครับผมอยากรู้ตรงนี้
ขอเริ่มจาก
ผมจะบอกให้ป้านี่เราพูดกันแบบเปิดอกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาตรงๆไม่ต้องแถ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนไปดูเมื่อครั้งที่แม่ปูนามาออกรายการโหนกระแสและทวงเงินจั๊กกะบุ๋มนะคะตลกดังที่ติดเงินแม่ปูนาในตอนนั้น 284,400 บาทแม่ปูนาเนี่ยติดป้ายขนาดใหญ่ทวงหนี้จั๊กกะบุ๋มในห้างสรรพสินค้าและสถานที่ต่างๆจนวันหนึ่งแม่ปูนาได้มาออกรายการโหนกระแสพร้อมกับจั๊กกะบุ๋มและเป็นข่าวโด่งดังเป็นอย่างมากค่ะ โดยในรายการโหนกระแสในแม่ปูนาก็ร้องไห้ตลอดเวลาเพราะถึงขั้นต้องขายบ้านราคาถูกเพื่อต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวบางช่วงจั๊กกะบุ๋มแก้ตัวแม่ปูนาก็ปล่อยโฮเลยค่ะเอามืออุดไปที่หูพร้อมบอกว่ากราบและขอให้เลิกพูดสักทีเพราะทนฟังการแก้ตัวของจั๊กกะบุ๋มไม่ได้
ขออนุญาตค่ะ พี่หยุดพูด 280,000แม่ยกให้
โอ้ไม่เป็นไร
แม่ยกให้พี่หยุดพูดแค่นั้นพอ
ไม่
พี่ยิ่งพูดพี่ยิ่งแย่ด้วยความเคารพนะคะ
ครับเดี๋ยวผมเอาขวด M150 หลบกันนะ
พี่ยิ่งพูดพี่ยิ่งแย่แม่ยกหนี้ให้หมดเลยพี่หยุดแค่พี่หยุดถ้าพี่พูดต่ออีกคำเดียวแม่เอาหนี้เหมือนเดิม
ไม่ ผมไม่ต้องการให้แม่มายกหนี้ให้ผม เพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้เงินแม่ ผมมีเจตนามาตั้งแต่แรกว่าผมจะให้เงินแม่แต่ผมเนี่ย มันผิดพลาด
ขณะที่หนุ่มกรรชัยในตอนนั้นก็ถามจั๊กกะบุ๋มว่าจะอยู่ยังไงในสังคมจะอยู่ร่วมกับคนในวงการได้ยังไงขอยืมใครแล้วคิดว่าใครจะให้จั๊กกะบุ๋มยืม ทางจั๊กกะบุ๋มบอกว่าผมเนี่ยยืมมาทั้งวงการแล้วครับพี่หนุ่มถามว่าหลังจากนี้ผมจะทำยังไงก็นั่นสิครับจะทำยังไงผมก็ต้องทำมาหากินที่ผมบอกพี่หนุ่มที่ทำมาหากินนอกเหนือจากเงินรายวันที่ผมส่งนอกเหนือจากแม่ปูนานอกจากหมูหยองซึ่งเป็นเจ้าหนี้ผมก็หาเงินส่งรายวันหาเงินส่งคนอื่นที่ผมยืมมาแต่ละคนผมไล่ปิดยอดในแต่ละคนเพราะผมรู้ว่ากำลังในการหาเงินของผมเนี่ยมีได้วันละเท่าไหร่ผมไม่ได้หาเงินเอามาสุมไว้ที่ตัวเองเลย ขณะที่ล่าสุดค่ะจั๊กกะบุ๋มก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีหลังได้ข่าวว่าแม่ปูนาเนี่ยไปติดหนี้คนอื่นก็แชร์โพสต์ของแม่ปูนาที่โพสต์ข้อความบอกว่าคนจะโง่ควรโง่คนเดียวอย่าเอาความโง่ไปแปดเปื้อนคนอื่นคนจะจุดๆๆควรจุดๆๆคนเดียวไม่ควรเอาความจุดๆๆไปแปดเปื้อนคนอื่น ทางจั๊กกะบุ๋มก็เขียนแคปชั่นบอกว่าแม่ช่วยชี้แจงเพิ่มอีกหน่อยนะครับว่างานนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับผมไม่ต้องให้ใครมาโยงหรือสอบถามอะไรนะครับผมอยู่ในที่ของผมมีความสุขดีอยู่แล้วครับเรื่องระหว่างเรามันจบลงนานแล้วครับ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตั้งแต่พี่เขาใช้หนี้หมดชีวิตพี่เขาดีขึ้นเยอะเลยค้าขายดีขายของใช้หนี้อยู่เงียบๆจนหนี้หมดเก่งมากๆค่ะ เวรกรรมมันมีจริงน้องคนบางคนเคยทำให้น้องไม่มีที่ยืนในสังคมแต่ตอนนี้คนดีในตอนนั้นกลับติดหนี้ไม่ใช้เขาหลักแสนบาท พี่จั๊กกะบุ๋มนี่กลายเป็นพระเอกกันไปเลยครับส่วนแม่ปูนานี่แค่ในระบบนะครับยังไม่รวมนอกระบบ ฟ้ามีตาแล้วพี่หลังจากนี้พี่กลับมาได้แน่ครับ อยู่ของเราทำมาหากินพี่เก่งมากชีวิตพี่ดีขึ้นมากแล้วผมบอกอะไรให้นะวันนั้นผมดูโหนจนจบรายการผมรู้เลยใครเป็นยังไงการละครชัดๆอะไรจะขนาดนั้นไอ้ตรงร้องไห้โฮอุดหูนั่นแหละแต่พูดอะไรไม่ได้ตอนนั้นกระแสเขาดี